โห หันมาน้องจันดีไปใจกันนะ
แม่นแม่นนี่อย่างประเดี๋ยวแต่งตัวดูดีมีออร่าขนาดนั้นน่ะ
ก่อนนั่นนะกา เมื่อก่อนยังล้นไปก้นเฮาไปขูดต้นไม้หาเลขไปบนหาเลขเด็ดอยู่นะ
พอประเดี๋ยวนี้แหละเป็นแม่เลี้ยงเศรษฐีไปแล้วกันน่ะ
ก็ว่าจะไปได้ผัวรวย
ก็ว่านั่นน่ะถ้าบ่อันจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือจะอี้ได้จะได้
น้องจันดีจะมาตั้งเพศแล้ว
โหพี่พีทพี่บัวพัดสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าน้องจันดีบัดเดียวพอหน้าตาสดใสเลยแต่
ไปเนี่ยอย่างมาเนี่ยอย่างออร่าแม่เลี้ยงจับขนาดนี้
พี่สองคนก็ชมน้องเกินไป
ก็มันแต่เหรอดูดีเหลือเมื่อก่อนนักเลยอะ
พอดีว่าช่วงนี้ต้องติดต่อกับลูกค้ามันก็เลยต้องแต่งตัวดูดีหน่อยเจ้า
เอ็นแล้วแสดงว่าธุรกิจมันดีขึ้นนักเลยเนาะ
ก็ดีขึ้นนักเหลือเมื่อก่อนต้องดีลงานกับลูกค้าเกือบทุกวันเลย
ถึงว่าล่ะงานดีเงินดีนี่ล่อถึงได้ดูมีออร่าเศรษฐี
ว่าแต่น้องจันดีไปบนบานศาลไหนมาถึงได้มีโชคลาภประสบความสำเร็จจะอี้
บ่ได้ไปบนศาลไหนเลยปี้
โห
น้องมีของดีเข้ามาเป็นตัวช่วยเจ้าเปิ้นฮ้องว่ากูรู
กูรู้
แม่นเจ้ากูรูด้านศาสตร์ตัวเลข
ศาสตร์ตัวเลขอันยังยังได้ในเล่ามาเหรอ
น้องก็นั่งพออย่างไปเรื่อยนะแล้วไปปะใส่โฆษณาเบอร์มงคลก็เลยลองกดเข้าไปพอโอ้เบอร์มงคลเพียบราคาก็บ่แฮงอย่างที่กึดตัวบ่ต้องกรอกอันอย่างให้ยุ่งยากแค่ต้องรู้ว่าเราอยากจะได้เรื่องอันอย่างก็ต้องอันเนาะ
แล้วจะได้ต่อ
ตอนนั้นเงินน้องติดขัดหน้ากะยังอย่างก็บ่สำเร็จอยากมีเงินทองเข้ามาก็เลยไปได้เบอร์ของคุณแมนกาลินเปิ้นแนะนำเบอร์มงคลพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้น้อง
แค่เปลี่ยนไปใช้เบอร์มงคลเบอร์โทรศัพท์นะกะ
แม่นเจ้าบ่คิดเลยว่าแค่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาเป็นเบอร์มงคลของ AIS ชีวิตน้องจะดีขึ้นกิจการรุ่งเรืองมั่งคั่ง
มันดีขนาดนั้นเลยกะน้องจันดี
ดีแท้เจ้าพี่ๆสนใจเปลี่ยนมาใช้เบอร์มงคลก็น้องแนะนำมือได้นะเพราะว่าก่อนที่น้องจะเปลี่ยนมาใช้เบอร์มงคลจาก AIS น้องก็ศึกษามานักอยู่เหมือนกัน
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
เบอร์มงคลของ AIS เปิ้นมีกูรูเข้ามาช่วยคัดสรรเบอร์เอาแหมสองท่านเบอร์เลขลิขิตหมวดมหาโชคออนไลน์โดยอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอันนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์เจ้าและก็แฮมเบอร์เป็นเบอร์พลิกชีวิตของอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์หมวดโชคลาภเงินก้อนใหญ่ฮับเงินก้อนใหญ่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจโวยธุรกิจเติบโตก้าวกระโดด
โอ้
แต่ถ้าอยากได้ความฮักดีสุขภาพดีเปิ้ลก็มีเบอร์มงคลเรื่องนี้ไว้ให้ตัวนะเจ้าบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกข้อ
จะอี้พี่คงจะต้องใจสักสองเบอร์แล้วกะพี่อยากได้ความฮักดีๆกับสตังค์ในบัญชีนักๆ
ว่าจะได้บัวพัดอย่างนี้เราต้องไปเปิดเบอร์มงคลของ AIS แล้วเนอะ
แต่ต้องไปเปิดเบอร์มงคลของ AIS แล้ว
แม่เลี้ยงครับ ได้เวลานัดคุยงานกับลูกค้าแล้วครับ
โอเคเจ้าอ่ะพี่ปีตึงสองกำเดียวน้องจะไปก่อนเนอะพอดีมีนัดกับลูกค้าไว้ไว้เฮาปากันใหม่นะเจ้าไปละเจ้า
เดี๋ยวน้องจันดีพี่ยังตามมาจบเตื้อ
โอ้เตียวไปพูดไหนล่ะ ถ้าจะบ่ได้ยิน
ก่อนนั่นนะกา แล้วเราจะไปซ่อหาเบอร์มงคลได้ที่ไหนล่ะเนี่ย
ซื้อได้ที่เว็บไซต์ Become AIS เปิ้นส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยครับ หรือว่าจะไปซื้อที่ AIS Shop ได้ทั่วประเทศเลยครับ
แป้งก่อ
เปิดซิมใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทบ่แปงเลยครับ
เออบ่แปงแต่ลูน่า แล้วน้องบ่าวเป็นหยังกับจันดีน่ะ
ผมเป็นเลขาของแม่เลี้ยงจันดีครับ
โอ้ยเลขาหล่อ ไปพี่พิษเราไปเปิดเบอร์มงคลของ AIS กัน จะได้มีเลขาหล่อเหมือนเปิ้นพ่อง
ไปแล้วเจ้า ไปเปิดเบอร์มงคลกับ AIS จะได้มั่งคั่งร่ำรวยจ้างเลยค่ะล่อๆ
โหพี่พีทรอตัว